สวัสดีครับ วันนี้เอ้ยทางนี้ป่ะ
นะ
นึกว่าทางนี้ วันนี้นะครับเรามาเยือนไร่เพื่อนไร่อ้ำ
น้ำแป๊บเดียว
ผม
ทีมแปปแตก
สวัสดีครับ รายงานตัว คือไม่มีอะไรหรอกเพื่อนสมัยประถมวัยรุ่นอ้ออมัธยมวัยกำลัง
เออมอยอ่ะ
รู้จักป่ะ
มาทางงัดข้อ
นี่ผมกินสิงนะครับ
เออ
นี่ อืม นี่น้ำส้มครับ ใช่ไหมอ้ำมึงใช่ไหมจำกูได้วะเนี่ยไอ้อ้ำนี่เพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนครับอ้ำนี่อ้ำอ้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวดูว่าแป๊บเดียวยังไง นี่ตอนเด็กๆใครเคยเล่นบ้างนี่อ่ะอ้ำมา นี่
แป๊บเดียวเดี๋ยวดู
มันจะกัดกูปะเนี่ย อุ้ยอ้ำแม่งแข็งว่ะอุ้ยมันจะหกไหมเนี่ยเอ้าอุ้ยอ้ำเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่ถนัดแป๊บนึงดิโอ้ย
โอ้
เชี่ยแม่งเดี๋ยวก่อน ขยับไปหน่อย
ไม่ได้เลยนะ
โอ้ยอ้ำแม่งแข็งว่ะ อ่ะมา ข่าวนี้แหละกูเอาจริงนะ
แล้วแล้วกูอ่ะกูก็ไม่ถนัดเลยสิ
มึงมึงก็นั่งดินั่งล่างดิ
เออ
เอออย่างนี้กลับไปด้วยกลับไปด้วย อายุเลยดิ
กลับไปด้วยนะโอ้ยอ้ำแข็งว่ะ
เออ หนึ่งสอง
มา เอาเอา ดู
นะดูว่าอ้ำแป๊บเดียว
ดิ
ไอ้อ้ำเร็วหูออกแรงอีก
เร็วมึงมีแรงแค่นี้เหรอเพื่อน ผมมาตัวตึงผมบอกเลยตึง มีตึงระยองใช่ไหม
ผมตึงระยำ
เห็นไหมเอาเฮ้ยอันนี้ลงแล้วอันนี้ก็ถือลงมันจะมีหมอนการข้อมันจะมีหมอนนี้อันนี้ถือว่าแพ้แล้ว
ลงให้ได้ดิ เอาเหรอ อ๋อ อ๋อ
ได้ไหม
อ่ะอ่ะเอาใหม่
เอาใหม่นะพร้อมยัง
นะเอาข้างซ้ายข้างซ้าย
โอ้เห็นไหมอ้ำแป๊บเดียวผมบอกแล้วเพื่อนๆอย่าไปเล่นกันนะครับมันอันตรายนะ อันนี้บอกก่อนกลับไปเอาไม่ถนัด
อ่ะ หนึ่งสอง
มันไม่มีแรงหรอกผมบอกเลย
มึงเอามาเนี่ย
หนึ่งบอกไหนนี่
บ้ามาเปล่า เอาเลยเหรอ
เออ
ผมบอกแล้วเนี่ยแป๊บเดียวผมยิงแป๊บแตกดู เนี่ยแพ้แล้วนะ
ของจริง ของจริง
เฮ้ยดูดูไล่ดูไล่เพื่อนด้วย ดูไล่เพื่อนมีมีเป็ดเป็ดอะไรนะอารัอาราก้าเลยนะ
ขอดักขอดัก
เป็ดคอดักครับ ตัวเงินตัวทองเพิ่งจะกินไข่ไปเก้าฟองครับ เฮ้ยซูมไปเลยซูมแม่งไปให้เห็นตูดเป็ดเลย เดี๋ยววันไหนคืนดีอ้ำไม่อยู่ผมจะมาจับย่างให้หมดเลยครับเป็ดเป็ดคอดักครับ
เปิด โอ้ สั้นเลยอ่ะ
เอามา